สวัสดีค่ะ ชื่ออุ๊บอิ๊บนะคะ กนกวรรณ อินทรพัฒน์ค่ะ ก็ปัจจุบันเป็นเจ้าของค่ายเพลง ดี เอ็ม หกสิบหก นะคะ แล้วก็เป็นครูสอนร้องเพลงค่ะ เป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยค่ะ เป็นนักร้องนักแสดงอิสระค่ะ แล้วก็เป็นครูสอนร้องเพลงเนี่ยแหละ ปัจจุบันเพิ่มเติมก็คือมีค่ายเพลงเนาะ แล้วก็ยังเป็นเป็นนักร้องนักแสดงอิสระปกติเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าก็คือเหมือนพออีเป็นนักร้องอยู่แล้วใช่ไหมก็ร้องเพลงแล้วก็ชอบทำเพลงของตัวเอง จนวันหนึ่งก็มีซิงเกิลของตัวเองจนเราคิดว่าเออในเมื่อถ้าเรามีทีมงานเรามีความสามารถที่จะทำเพลงตัวเองได้อะทำไมเราไม่ทำแบบเป็นค่ายเพลงไปเลย แล้วเราก็เอานักเรียนที่เราสอนมาปั้นเขาเป็นศิลปินดีไหมอะไรเงี้ยก็เกิดไอเดียนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ได้ลองทำค่ะเราก็ไปศึกษาเนาะว่าอันนี้หรอที่เขาเรียกว่าไอดอลไอดอลกับศิลปินเขาขายต่างกันยังไงอะไรเงี้ย จนรู้สึกว่าสนใจค่ะ ก็เลยลองถามเด็กๆว่าเออถ้าจะปั้นเป็นไอดอลเนี่ยทุกคนสนใจไหม ตรงนั้นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นจากวันนั้นเลยก็ทำวงไอดอลมาเรื่อยๆเลยค่ะ พูดถึงการทำค่ายเพลงเลยแล้วกันนะคะสำหรับอีฟคือยากมากนะคะ ด้วยความที่เราเป็นนักร้องเนาะเราแบบ ไม่ได้รู้เรื่องธุรกิจ ไม่ได้รู้เรื่ององค์กรอะไรขนาดนั้นเลยนะคะ มันก็เป็นการลองผิดลองถูกทั้งหมดที่แบบเราลงมือทำแล้วเราได้ได้เรียนรู้จริงๆเลยว่าอันไหนมัน work หรือไม่ work อะค่ะ ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าก็ได้ประสบการณ์ที่ดีในการทำค่ายเนาะอืม ในตำแหน่งอีฟเนี่ยอีฟคืออยู่ในตำแหน่งของ Artist Development นะคะ ก็คือดูแลศิลปิน พัฒนาศิลปินอะไรอย่างนี้เนาะก็เป็นครูสอนแหละหลักๆ รู้สึกว่าเด็กๆทุกคนที่เราเข้ามาเนี่ยคือเราอยากให้เขาเหมือนเป็นแก้วเปล่าที่พร้อมเปิดรับ พร้อมที่จะแบบพัฒนาต่อได้อะเราถึงอยากที่จะเอาเข้ามาร่วมงานในค่ายเราค่ะ เอาจริงๆไอดอลเนี่ยก็เข้ามาสักพักแล้วนะ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักจากวงใหญ่ๆใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังเป็นกลุ่มคนที่ผู้บริโภคเป็นก้อนเดียวค่ะ เหมือนแบบเค้กก้อนเดียวอะแต่เราทำเสิร์ฟเยอะมาก เพราะจริงๆตอนนี้วงไอดอลเยอะมากๆนะคะ มันก็เลยเหมือนไม่ได้กระจายขนาดนั้น ดังนั้นเราก็อยากให้แบบดีขึ้นกว่านี้ค่ะ แต่ว่าถามว่าในปัจจัยมันจะดีขึ้นได้ไหม มันต้องหลายๆอย่างที่เอื้อกันที่ช่วยกันเนาะ ก็อยากให้ ทุกฝ่ายช่วยกันทำให้วงการไอดอลนะคะ หรือว่าวงการเพลงไทยก็ได้เป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ปศิลปินไทย หรือว่าธุรกิจเพลงอะค่ะ มันดีขึ้น เพราะอีฟว่ามันก็จะเอื้อกันไปหมดถ้าธุรกิจเพลงเราดีขึ้นค่ะ เป้าหมายในตัวอีฟนะคะ อย่างอีฟเนี่ยก็รู้สึกว่าเออในเมื่อเราเป็นครูเนาะก็อยากจะไปพัฒนาตัวเองค่ะ อยากไปเรียนต่อ อยากไปทำด้านนี้ให้มันสุด แล้วก็จะได้แบบเอาความรู้ที่มีอย่างเงี้ยเอามาสอนเอามาพัฒนาน้องๆในค่ายต่อค่ะ ส่วนเป้าหมายของค่ายเนาะก็ยังอยากทำไอดอลต่อไปค่ะ เพราะว่าก็เหมือนที่บอกว่าเราก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ <laughs> ยังรู้สึกว่ามันไปต่อได้แน่นอน สำหรับอีฟเลยอยากฝากให้น้องๆเนี่ยที่รู้ตัวว่าชอบอะไรเนาะแล้วทำแล้วมีความสุขจริงๆอะค่ะ ลองโฟกัสกับสิ่งนั้นจริงๆเนาะว่าเราทำแล้วเราชอบไหมเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่แบบมันฉาบฉวยอะมันมาเร็วแล้วมันไปเร็วดังนั้นคือ ถ้าเรารู้ว่าเราชอบอะไรแล้วเนาะอยากให้ทำให้เต็มที่ไปเลยเพราะว่า ยุคนี้เป็นยุคที่จะว่าดีก็ดีนะเพราะโอกาสมันเยอะมากแต่ว่าข้อเสียอย่างนึงก็คืออาจจะเพราะว่า คนเก่งๆเยอะอะค่ะดังนั้นถ้าชอบแล้วอยากให้ฝึกฝนไปให้สุดเลยทำให้สุดเลยเก่งในสิ่งสิ่งนั้นจริงๆอะค่ะว่ามันจะมีคนเห็นว่าน้องคนนี้คือ คือ the best ในใน part ของเราเองอะไรเงี้ยทำมันไปเถอะค่ะให้มันมีความสุขอะทุกคนมีฝันใช่ไหมแต่ว่ามันวันนี้มันอาจจะยังไม่ถึงฝันของหนูอะแต่ระหว่างทางที่หนูทำมันเป็นประสบการณ์ทุกอย่างเลยวันหนึ่ง หนูจะไม่เสียดายที่หนูทำมันค่ะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะก็ไม่ได้มาพูดคนเดียวด้วยจริงๆแล้วอีฟยังมีน้องจากวง ไอมินะคะซึ่งเป็นศิลปินในค่าย ดี เอ็ม หกสิบหก นะคะขอเชิญพบกับน้องแบมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ พิมมาดาปิยกุลวรศักดิ์ ปัจจุบันเป็นไอดอลวงไอมิ ภายใต้สังกัด ดี เอ็ม หกสิบหก ค่ะ คือแบมเนี่ยก็มีความสนใจในด้านการที่จะเป็นไอดอลอยู่แล้วนะคะ เลยลองตัดสินใจมาออดิชั่นที่ค่ายนี้ดูค่ะ แล้วก็ผ่านเข้ารอบเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าเด็กคนนึงเนี่ยจะได้มาทำความฝันในด้านนี้เนาะ
อ๋อ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะจริงๆมันเหนื่อยค่ะ แต่รู้สึกว่าเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าค่ะ เพราะว่าก็ถือว่าในอายุแค่เนี้ยเราก็มีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นที่
อืม
เราได้ทำงานในด้านที่เรียกว่าหลายๆคนใฝ่ฝันเลยค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคดีมากที่ได้มาทำงานด้านนี้นะคะ แล้วก็จะพยายามต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
และไอดอลในความคิดของแบมแล้วเป็นยังไง
ไอดอลในความคิดของแบมก็จะเป็นคนที่เขาฮึดสู้ตลอดเวลาค่ะ มีความตั้งใจแล้วก็ไม่มีวันไม่ยอมแพ้ค่ะ
เข้าเพลงอะเนี่ย
<laughs>
<laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาขอแบบให้ฝากถึงผลงานหรือว่าฝากช่องทางการติดตามของพวกเรากันหน่อยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเริ่มจากแบมก่อนเลยค่ะ
ก็ในตัวแบมนะคะ อยู่ในวงไอมิเนาะ ขอฝากเพจวงไอมิค่ะ พิมพ์ว่า I ขีด M I นะคะ ไอมิ แล้วก็ตัวแบมเองเนี่ยมีช่องทางการติดตามส่วนตัวนะคะ
อืม
ก็จะมีเพจ Facebook นะคะ มี Instagram TikTok แล้วก็ Twitter นะคะ พิมพ์คำว่า แบมไอมิ B A M I M I ค่ะ ก็เจอเลยเนาะ
ค่ะ อืมนะคะแล้วก็มี เพลงเนาะที่สามารถเข้าไปฟังได้นะคะทั้งใน YouTube ใช่ไหมหรือว่า Spotify จุกอะไรอย่างงี้ก็คือเข้าไปฟังได้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากเพลงของน้องด้วยนะคะมีสองซิงเกิลแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่ มี Rocket กับตะโกนค่ะฝากฟังด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ส่วนของอีฟนะคะก็ฝากช่อง YouTube ละกันอ่ะ โอ โอ พี ไอ เอฟ แซด นะคะ Studio อุ๊บอิ๊บ Studio นะคะก็เป็น YouTube ที่จะคอยแบบอัพเพลงคลิปเพลงร้องเพลงหรือว่าแบบคลิปสอนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรที่มีอะไรมาแนะนำเป็นความรู้ต่างๆก็จะเอามาแชร์ลงใน YouTube นะคะหรือว่าการเพจใน Facebook นะคะก็อุ๊บอิ๊บ Studio เหมือนกันค่ะ ในวันนี้นะคะไหนๆก็มีน้องแบมมาแล้ว ไม่ได้มาแค่นั่งพูดคุยแน่นอน แต่ว่าเราจะมีการมาร้องเพลงด้วยกันใน live session นะคะ ต้องฝากไปติดตามด้วยนะคะ กับคลิปหน้าเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้สัมภาษณ์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงฝากไปติดตามด้วยนะคะ กับพวกเราน้องๆไอมิ และก็ค่าย ดี เอ็ม หกสิบหก นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
วันที่ฉันได้เจอเธอเหมือนว่าโลกทั้งใบดูสดใส